แฮทรักโลก รักใจเรา ทุกความเท่ ก้าวไปด้วยกันกับแฮท
สวัสดีค่ะ วันนี้มากับลีฟานะคะ ท่า signature ก็จะเป็นท่าอุ้มโลกแบบนี้ค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวหนึ่งวันเป็น vlog กับการเดินสวนสาธารณะนะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับการที่ใส่เสื้อโปโลแฮทจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่กระโปรงอย่างนี้ค่ะ นี่เป็นลุคที่ match กันมาก เดี๋ยวเราไปดูสวนดอกไม้กันนะคะ แล้วก็สวนธรรมชาตินะคะ
ทุกคนมีสถานที่สวนสาธารณะที่ไหนที่น่าไปบ้างไหมคะ แนะนำลีฟ้าหน่อยนะ
ค่ะสำหรับ vlog ที่สวนสาธารณะในวันนี้นะคะ ก็ได้เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ส่วนใครที่สงสัยว่า เอ้ย วันนี้ลีฟ้าใส่เสื้อของอะไรมานะคะลีฟ้าก็จะตอบตรงนี้ว่าลีฟ้าใส่เป็นเสื้อโปโลของแบรนด์แฮนนะคะ สามารถระบายอากาศได้ดี แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีมากๆค่ะ เนื้อผ้านิ่มด้วย ส่วนใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวลีฟ้าจะแปะพิกัดเป็นลิงก์ให้นะคะ แล้วทุกคนไปกดดูเอานะ ส่วนวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ